ทางหลังเรา
ซึ่งว่าทางเข้านี่เนาะเป็นทางที่ว่าโต่ยจอดไทยตอนบินโดรนต้องมาวัดภูจำปาสักบ่คิดว่าเอื้อยเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่นี่เลยทุกคน
แม่น แม่น ทางนั้นก็จะเป็นภู
บรรยากาศสุดยอดเลย
แม่น สุดยอดมีหมอกนำเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ไปค่ะ
อันนี้แม่นเพิ่นกำลัง
จะเป็นประมาณนี้เพิ่นกำลังเมียน้เนาะ
นั่นเนาะ โอ
นี่จะเป็นราคา สองแสนห้าแม่นบ่เอื้อน้อย ช่วงมันมันมีช่วงแบบอีสังเขาเจ้าเอิ้นว่าช่วงวิวหลังบ้านนี่เราบ่ต้องลงไปเลยเรายืนเบิ่งอยู่นี่สบาย
เฮ้ยมักตัวนี้หลายกว่าเว้ย
นี่เมื่อเยื่อมือ
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะมื้อนี้เราก็มาอยู่นำเอื้อยตาดำ
เอื้อยตาดำ ตาดำสาวลาวใต้เนาะพี่น้องเนาะเหมือนเดิมคนเดิมพี่น้อง
สาวลาวใต้คือเก่าทุกคน
สบายดี
เพิ่มเติมขึ้นหน้าฮักขึ้นเนาะ
สบายดีทุกคนเด้อ
<laughs> อย่าคือ
<laughs> บ่ค่อยแบบว่าถูก ถูกญ้องแล้วก็แบบบ่ค่อยจะแบบว่าเขินแหน่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ก็คือตอนนี้เนาะตาดำสาวลาวใต้พาบ่าวโต่ยโย่ยสองล้อเที่ยวลาวมาเบิ่งบ่อนทำงานหรือว่าบ่อนเฮ็ดเวียกของตาดำเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
หลายๆคนก็ถามเข้ามาหลาย อ่า อยู่ช่องพวกน้องๆที่ได้ไปร่วมคลิปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเผอิญว่าสิมาเปิดโตอยู่ในช่องบ่าวโต่ยมันคนละเรื่องเลยได้พี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ
<laughs>
ฝากพี่น้องหรือว่า เอฟ ซี บ่าวโต่ยติดตามนะครับชมนำเด้อ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางเข้าเนาะ
แม่น
ทางหลังเรา
ซึ่งว่าทางเข้านี่เนาะเป็นทางที่ว่าโต่ยจอดไทยตอนบินโดรนต้องมาวัดภูจำปาสักบ่คิดว่าเอื้อยเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่นี่เลยทุกคน
แม่น แม่
ตอนนั้นโต่ยถ่ายเอาบรรยากาศอยู่นี่เดี๋ยวสิเอาบรรยากาศเก่าๆให้ขึ้นให้ทุกคนเบิ่งเพราะว่ายังบ่ทันลบไฟล์ออกเทื่อ
น แม่น อ๋อ แม่นบ่
แม่น
แหน่ ตอนนี้ได้มาแล้วเด้แสดงว่า
บัดนี้สิเข้าไปลองเบิ่งเนาะ
แม่น แสดงว่ามีแนวดึง ดึงดูด ดึงมกดึงใจ
แม่นแล้ว
ดึงโตเข้ามาแล้ว
ก็ที่ที่จริงว่าเป็นหยังจึงถ่ายญ้อนว่าวิวเนี่ยทุกคนวิวบรรยากาศมันได้มันงาม
แม่น แม่น
มันมีบรรยากาศทุ่งนาบรรยากาศภูผาบรรยากาศสายหมอกบรรยากาศแคมป์ของมันครบเซตเลย
แม่นภูผา
อยู่นี่นี่
สายน้ำเนาะพี่น้องเนาะลำธาร
แม่น มื้อนี้นี่เราได้มาเอื้อยเพิ่นสิพาเรามาเบิ่งห้องพักเนาะเราเลยแบบฉวยโอกาสว่าไปถามเบิ่งว่าราคาห้องพักอยู่ที่บรรยากาศแบบนี้วิวระดับแปดดาวเนาะนี่
แม่น <laughs> ลักกี้สบายดีสบายดีท่านผู้ชมก่อนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
<laughs> มันสิซ้ำได้เนาะนี่อันนี้อันนี้แม่นอันนี้เนี่ยน่ะนะ
อันนี้แม่นลักกี้เจ้าของโรงแรมเด้อพี่น้องเด้อลูกชายหลา
เจ้าของโรงแรม
ลูกชายหลาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮาย่างไปกันเลยเนาะ
ไป
บ่าวโต่ยอ่ะ
มีโอ้โหโอ้โห
โอ้ อ้ายเลารู้แล้วว่าเจ้ามาสบายดีเราจะบ่ต้องเฮ็ดเลาแรงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อนเห็นบ่ทุกคนวิวโอ้สุดยอดเลย
นี่ แม่น อยู่ทางหน้าเนาะท่านผู้ชมก็จะเป็นแบบธง ธงนา ทุ่งนาช่วงนี้ก็จะเป็นแบบข้าวกำลังขอกเขียวงามว่าซั่นซะพี่น้องอืมถ้ามาช่วงที่แบบเขาเจ้ากำลังใกล้สิเกี่ยวแฮ่งงามคักได้บ่าวโต่ยแม่นแฮ่งงามคัก
แม่นบ่ เดี๋ยววันนี้สิเกี่ยวจะสิมาใหม่ซะนะ
เออถ้าช่วงเกี่ยวๆบ่สิเกี่ยวข้าวมาใหม่ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่อ่านักท่องเที่ยวมาถ่ายหลายแล้วก็พวกที่คู่แต่งงานถ่าย Pre-wedding จั่งซี้นะ
อืม
หลายหลายแรงเขาเจ้ามักมาถ่ายทางเขาที่ชมวิวเนาะอยู่ทางทางนั้นก็จะเป็นภู
ไป บรรยากาศสุดยอดเลย
แม่นสุดยอดมีหมอกนำเด้อพี่น้องเด้อไปเราสิพา
แม่น บ่เอ้อเอ้ยอันบนจุดเทิงหั่นมีจุดมีจุดขึ้นภูบ่น่าจะบ่มีแม่นบ่
อันมันมีเพราะว่าเอื้อยเห็นพวกชาวบ้านเขาเจ้าไปหาของป่าแต่ว่าเราบ่รู้ว่าเขาจั่งใดแต่ว่าเขาไปกันหลายวันเดะ
อืม อืม
เอื้อยเห็นว่าเขาไปกันหลายวันแต่ว่าอาจจะขึ้นแต่ว่าเขาบ่เคยขึ้นไปฮอดยอดสุดดอกเอื้อยคิดว่าอาจจะแบบระดับกลาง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 
เฮ้ยมื้อเดียวก็ฮอดแล้ว อืม เดี๋ยวน้องสิมาบุกเบิกกันนะเฮ็ดสถานที่ท่องเที่ยวอยู่นี่ก่อน
โอ๊ยมาท่าแม่มาท่าแม่
<laughs> บ่หยอกบ่หยอก <laughs> บ่มีเงินดอก
<laughs> แฮ่งอยากให้มาเอ้าเว้าบ่ได้บางที
<laughs>
เอฟ ซี ใจดีของบ่าวโต่ยเนาะ
เนาะ เนาะ
แม่น
เว้าบ่ได้เนาะ
แม่น
<laughs> มื้อนี้เราสิมาพาทุกคนเบิ่งห้องพักเนาะแล้วก็เบิ่งบรรยากาศบ้านพักที่ว่าเอื้อยเพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่ค่อนข้างว่าจักปีเลย
เอื้อยมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่ได้ปีที่หกแล้ว
โอ้ปีที่หกแล้วบ่
แต่ว่าเอื้อยบ่ได้เฮ็ดประจำเด้อเอื้อยเฮ็ดช่วงเสาร์อาทิตย์เทศกาลมีการมีงานเอื้อยจะมา
อืม
เอื้อยจะมาอยู่นี่แต่ว่าวันจันทร์หาวันพฤหัสจั่งซี้เอื้อยจะอยู่ปากเซเอื้อยจะเฮ็ดเวียกอีกเวียกหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้เอื้อยหยุดเวียกเวียกประจำแล้วเฮ็ดแต่เวียกพิเศษก็คืออยู่นี่
อืมเวียกหลายเนาะ
แล้วก็ งาน YouTube เนาะอาจสิได้ไปร่วมนำ <laughs> บ่าวโต่ยบ่สิขอติดห้อยก้นไปนำดีบ่เอฟซี
แหมจวดละแม่จวดละแม่
บ่าวโต่ย จวดเด้อแม่มามามา
<laughs>
เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อ
เฮ้ย
อ่าเอื้อยสิพาเบิ่งห้องตัวนี้ก่อนเนาะเราสิเรียงไปตามระดับพาเบิ่งห้องก่อนแล้วก็ปิดท้ายด้วยอ่าวิวอยู่ทางหลังบ้าน
โอเค แม่นแล้วก็ปิดท้ายด้วยวิวภาพงามๆบิมโดนให้ทุกคนเบิ่งพร้อมว่าหลังจากที่ว่าเรามาพักอยู่สถานสถานที่แห่งนี้แล้วเราสิเจอวิวแบบใดแน่
แม่น แม่น
เอ่อเราสิพาทุกคนมาเบิ่งอันนี้แม่นเราสิพาทุกคนไปเบิ่งบ้านพักเนาะ
นี่ก็จะเป็นโซนห้อง แม่นโซนห้องนี้ก็จะเป็นโซนห้องที่แบบเป็นห้องน้ำรวมจั่งซี้เด้อ
อืม
เข้ามาสิเห็นห้องน้ำรวมห้องน้ำรวมแบบนี้สไตล์แบบฝรั่งฝรั่ง
อ๋อ เดี๋ยวให้เบิ่งนิดนึงเนาะเพราะว่าห้องน้ำนี่เป็นจุดสำคัญที่สุดที่คนจะมักมา
แม่น นี่จะเป็นโซนอาบน้ำแบบนี้
โอ้มีสวนอาบน้ำพร้อม
แม่น
อืม
โอเคประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพาเบิ่งห้อง
อันนี้ห้องราคาเท่าใด
ตัวนี้จะเป็น
อัน
ห้องราคาอ่าสองแสนห้าสิบพันกีบ
อันนี้มีคนอยู่
ตัวนี้ช่วงนี้เอื้อยใหญ่เพิ่นกำลังเคลียร์ห้องข้างๆขายได้บ่เอื้อยน้อยโอ้เดี๋ยวให้น้องโบยมาเอากระแจนี่ดีเบิ่งอยู่นี่ก็ได้นี่
อันนี้แม่นเพิ่นกำลัง
นี่จะเป็นประมาณนี้เพิ่นกำลังเมียน้เนาะ
นั่นเนาะ โอ
นี่จะเป็นราคา สองแสนห้าแม่นบ่เอื้อน้อยช่วงมันมันมีช่วงแบบอีสังเขาจะเอิ้นว่าช่วงลดราคาพิเศษอยู่
ส่งโปรโมชั่น
มันจะมีช่วงโปรโมชั่นอยู่เด้อแล้วแต่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดนักท่องเที่ยวท่านใดเข้ามาจังซี่เนาะเพิ่นก็จะมีลดให้ พอแบบหอมปากหอมคอจังซี่พี่น้องแม่นก็จะประมาณนี้แหละเนาะส่วนนี้
อืม นะ
เดี๋ยวเฮาสิพาบ่าวโตยขึ้นไปเบิ่งโซนเทิงที่มันจะเป็นห้องแบบเฮามาปิกนิกร่วมมิตรสังสรรค์ปาร์ตี้กับหมู่หรือว่าสไตล์แบบฝรั่งฝรั่งพี่น้องอยู่ชั้นเทิงไป
อ๋อ โอเค แต่ว่าห้องตัวนี้นี่สองแสนห้าถืออยู่ประมาณ
เป็นเงินบาทกะสี่ร้อยกว่าบาท
แม่นสี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยกว่าบาท
ซึ่งราคาปกติที่อยู่ฝั่งไทยเขาเจ้าก็ประมาณนี้ราคา
แม่น
แต่ก็มีหลายราคา มีหลายห้อง มีหลายแบบเด้อทุกคนเด้อสามารถเลือกได้เลย
มีหลายแบบ แม่น
มันสิมีหลายๆแบบคือเอ้ยเพิ่นว่านี่โซนต่อไปนี่สิไปโซนไปเสือเกาะ
สไตล์แบบร่วม
สไตล์แบบรวมเนาะ
ร่วม
ราคาก็สิถูกลงแน่ไหมรวม
แม่นราคาอาจจะลดลงสบายดีน้องซ้อน
<laughs> สบายดี
นี่ก็คือน้องซ้อนเพิ่นเป็นพนักงานต้อนรับแล้วก็เป็นทั้งแม่ครัวอยู่นี่แม่น้องซ้อนขอเบิ่งห้องสั่นเทิงหน่อยเด้อ
โอ้
เลย
ไปโอ้ยลักกี้
<laughs>
ลักกี้แม่สบายดีสบายดีนี่ก็เป็นเจ้าของเพิ่น
สบายดี สบายดี
เจ้าของอ่าโรงแรมเพิ่นถามสบายดีเพิ่นได้เด้อขออนุญาตถ่ายรูปบอกเป็นภาษาอังกฤษว่าจังไดแวว
อ๋ อ
Can I take a photo with you?
เออ
Yeah.
โอเค thank you
Thank you.
นี่อยู่สั่นเทิง
You get a shirt.
My
<laughs>
my phone.
ไปเพิ่นก็ขอได้รูปนำเพิ่นเด้เพิ่นก็เสียใจรูปเด้
แมน เบิ้งสิได้ถ่ายรูปให้น้องแววแป๊บหนึ่งเด้อปิดของน้องก่อนใจเราจะเป็นสัตว์อ่ะไป
โอเค นั่นแหละ
ไปนี่ก็จะเป็นคนอยากดื้อแน่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้เพิ่นมานำเบิดเลยบัดนี้
ไปคือกันเจ้าสิทายนะคนหนึ่ง
นี่
<laughs> บอกละ
จะเป็นของ
เอาบ่
โอ
ลวก
้
แบบนี้
ว้าว
เฮาแบบสามารถมาน้ำมูได้หลายๆคนเพิ่นถึงมาถึงมาน้องน้องโตยสิมาคนเดียวก็อยู่ได้
แมน
อืม
อยู่ได้เพราะว่าเพิ่นไล่เป็นเตียงเตียงหนึ่งหรือว่าคนหนึ่งหรือว่าทานหนึ่งแสนกีบสองร้อยสอง
คักคักคักแบบนี้
อ๋อ
ร้อยกว่าบาทเนาะ
สองร้อยนิดนิด
สองร้อยนิดๆเพราะว่าเงินลง
สองร้อยสิบสองร้อยซาว
สองร้อยเศร้าบาทแม่น
ประมาณนี้แหละทุกคน
แม่นช่วงนี้เพิ่นกำลังอนามัยเพราะว่าได้ยินว่ามีแขกฝรั่งมาหลายเพิ่นบ่ทันได้อนามัย
แต่ อ๋อ
เปิดประตูมา
แต่ว่าช่วงนี้พายุที่เข้าเลยทุกคนเด้อเลยมีเศษใบไม้ใบไม้เขียวๆเลยแหละไหม
อุ้ยพายุแห้ง
พายุเข้าแห้งเลย
ช่วงยามเช้าเนาะ
นี่โอ้เบิ่งบรรยากาศทุกคน
นี่ แม่นวิวแม่น้ำคลองแน่ เซอร์เวย์
คืนคืนแสนหนึ่งเป็นจังไหนอ่ะ
คืนแสนหนึ่งว่ะสำหรับไอ้นี่โอเคเลยมักเลยแบบนี้นี่
โอเคป่ะ
แม่นเนาะ
มักเลย
ตื่นขึ้นมาก็มาชมวิว
อืม
แมน
โอ้ยเลิศ
แม่
แต่ว่าน่ะบ่มีโต๊ะมีตังอยู่นี่บ่
อ่าบ่มีช่วงหนึ่งเพิ่นจะแบบว่าเอาเอาโต๊ะให้ลูกค้าขึ้นมากินเบียร์อยู่แต่บัดนี้มันอันนั้นหลายมันมันเปื้อนหลายเพิ่นก็เลยเอาลงแบบว่า
อืม
ส่วนหลายลูกค้าแบบคนเวียดคนเวียดเข้ามาแล้วเขาจะกินเปื้อนแหน่น้อยหนึ่ง
อืมบ่รักษาความสะอาดนำกันปานใด
แม่นเขาบ่ค่อยจะรักษาความสะอาดเพิ่นก็เลยตัดสินใจเอาโต๊ะลง
ให้ไปกินอยู่ลุ่มดีกว่า
แม่นให้ไปกินอยู่ร่มดีกว่าหรือว่าแบบถ้าเป็นเราจั่งซี้อั่นถ้าอยากเอาโต๊ะน้อยน้อยมามาตั้งจั่งซี้เราก็สามารถขอเพิ่นได้
แต่ว่าคันว่ามานี่คันว่าเราสิรักษาความสะอาดให้เพิ่นได้เราก็ก็บ่เป็นหยังเนาะก็เพิ่นก็อนุญาตอยู่เนาะ
โดยเพิ่นก็อนุญาต
ที่จริงเพิ่นก็เฮ็ดเพื่อให้คนมานั่งกินสบายๆชมวิวอยู่แล้วแต่ว่า
แม่น
คันบ่รักษาความสะอาดเพิ่นก็อยากอยากยอมคือกัน <laughs> ที่จริงก็รักษาความสะอาดนำกันกินแล้วก็มีแต่ทิ่มใส่ถุงแล้วก็มัดรูปไว้มีแต่เพิ่นมาแล้วก็เก็บไปเมี้ยนแล้วก็แล้วไปเนาะ
แม่นแม่นเข้าใจเพิ่นเนาะ แม่นเพิ่นจะมาทำความสะอาดเรื่อยๆดอกอยู่นี่เพิ่นรักษาความสะอาดดีเพราะว่าเจ้าของเพิ่นเน้นความสะอาดเป็นหลักอู้ยเว้าเรื่องว่าถ้าแบบเพิ่นเห็นแม้แต่จอกแบบมีแบบเปียกหน่อยหนึ่งนี่ยังบ่ได้เดะอู้ยพนักงานถูกร้าย
อืม
เพิ่นเป็นคนต่างประเทศเนาะก็คือเรารู้เพิ่นจะแบบเจ้าระเบียบแหน่หน่อยหนึ่งจั่งซี้นะ
เพิ่นมาอยู่นี่โดนแล้วเนาะ
แม่นเพิ่นมาอยู่หลายปีแล้วเกือบสิบกว่าปีแล้ว
อืมเพิ่นก็น่าจะมักบรรยากาศมักหยังนี่แหละ
แม่นประมาณนี้แม่นอากาศดี
คักเนาะเราแบบว่า แจ่มแจ่ม
แล้วโซนทางลุ่มนั่นเห็นบ่เห็นบ่
เห็นเห็น
นี่โซนทางลุ่มนั่นจะเป็นโซน
ว้าฟ้ากับงามนี่ขนาด
จะเป็นโซนส่วนตัว
นี่นะทุกคน
แบบเป็นหลังไผหลังมันเนาะพี่น้องธรรมชาติแบบงามๆสงบว่าจั่งซั้นซะคืนหนึ่งก็จะประมาณสี่แสนห้าสิบพันกีบ
อืม
ส่วนตัวจั่งซั้นสามารถนอนได้สองคนถ้าเป็นสามคนก็แบบอาจจะมีลูกน้อยจั่งซี้บ
ลูกน้อยเนาะ
อื่
สี่คนก็อาจจะมีลูกน้อยได้จั่งซี้นะแต่หลักหลักแล้วก็
ม ประมาณพันบาทเนาะ
แม่นก็พันกว่าบาทบ่ฮอดพันเนาะบ่ฮอดพัน
บ่ฮอดพัน
เก้าร้อยนิดนิดเก้าร้อยกว่าบาทนิดนิดก็ถือว่าคุ้มมีอาหารเช้าให้พร้อมเดะ
อ๋อมีอาหารเช้าพร้อม
มีอาหารเช้าให้พร้อมถ้าจะเป็นโซนตัวนั้นอาหารเช้าจะเป็นแบบข้าวต้มหรือว่า breakfast อาหารเช้าสไตล์แบบต่างประเทศจั่งซั้นนะแล้วแต่เพิ่นจะมีให้ลูกค้าเลือก
โดย
เฟรนช์ฟรายแซนด์วิช
ส่วนอ่าเกาะเกาะตัวนั้นจะเป็นดอนโอ้บ่เห็นเนาะไปถ่ายอยู่ลุ่มเอา
ตัวใด นี่บ่
เอื้อยว่าไปสิเอาอยู่ลุ่มเอาซะ
นี่แหละทุกคน
แม่นเป็นเกาะ
ก็เห็นอยู่ งามอยู่
เกาะดอนหัวปลาขอตัวนี้แหละพี่น้อง
อ๋อตัวนี้นี่บ่
ตัวนี้นี่แหละดอนหัวปลาขอ
อ๋อบ้านหัวปลาข้อเนี่ยเพิ่นได้จากดอนตัวนี้
แม่นดอนหัวปลาขอตัวนี้แต่ก่อนมันจะเป็นคุกเก่าพี่น้อง
อีหลีเนาะ
อืม
คล้ายๆแบบดอนท้าวดอนนาง
อืม
คล้ายๆแบบจั่งซั้นแหละพี่น้อง
เป็นจั่งใดดอนนาง
เอ้าเอื้อยก็บ่เคยเห็นเนาะ
บ่ได้ <laughs> บ่ลองถามสิบางทีเผื่อเผื่อฮู้สินะ
<laughs> เพราะว่าบ่เคยไปได้ยินแต่เขาเจ้าว่า ดอน เอ่อดอนท้าวดอนนางเอื้อยก็บ่เคยไปเนาะให้ เอฟ ซี คอมเมนต์เนาะบอกเอื้อย
แม่น้องมัน น้องมัน
เอ
เอฟ ซีก็ยังบ่เคยไปที่ว่า
อ เอฟ ซี ก็บ่เคยไป
ดอนเท้าดอนนางเป็นเป็นจุดคุมขังทุกคนนักโทษ
แม่นจุดคุมขังนักโทษ
เป็นจุดคุมขังของนักโทษหญิงแล้วก็นักโทษชาย
แม่น ก็คือดอนหัวปลาขอก็เป็นอ่าจุดคุมขังนักโทษสมัยแต่ก่อน
อืม
แต่ปัจจุบันนี่ก็เป็นดอนดอนแบบร้างชาวบ้านไปหาของป่าของดงจั่งซี้แต่ว่าอาจจะมีมันสิมีแบบยังมีโครงสร้าง
เออคันว่า อยากไป
จุดคุมขัง
อยากไป
โอ๊ยช่วงนี้มันสิอันตรายเดะเอื้อยว่า
เว้าเรื่องประวัติกันยาวเนาะ
อืม แม่น
น่าจะอาจจะมีคนเสียชีวิตอยู่หั้นนำก็มีได้เนาะเป็นนักโทษเนาะ
หลายหลายอุ๊ยย้านเดะช่วงที่เอื้อยเพิ่นมาบุกเบิกอยู่บ่อนนี้ใหม่ใหม่เพิ่นแบบฝันเห็นตลอดแบบเขาเจ้าอยากได้ส่วนบุญเนาะขอโทษ
หลายเลยแหละ โอ้ยน้องอยากไป <laughs>
อืม
ขออภัยเด้อถ้าตาดำเว้าอิหยังผิดพลาดไปแบบเป็นความเชื่อของแบบทางบ้านตาดำหรือว่าบ่อนบ่อนที่นี้เนาะบ้านนี้น่ะเป็นความเชื่อแบบว่าเพิ่นเห็นเรามาอยู่เพิ่นก็อยากขอบุญนำจั่งซี้นะพี่น้องฝันตลอดจั่งซี้แมงป่อหลายหลาย
อืม อืมแม่นแม่นแม่น โอ้
แมงป่อ
บ้านเอื้อยเอิ้นแมงป่อบ่นี่
แมงป่อ เอาบ้านน้องสายแววเอิ้นว่า
แมงกะโส
แมงกะโซกโอ้สมพ้อเอื้อยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าถ้าแมลงป่อบินเข้าในเรือนแบบจุดที่เราแบบอยู่ในเมืองหรือว่าบ่แม่นธรรมชาติแบบนี้แม่นสิมีโชคโอ้สงสัยแม่นล่ะ
แมงกะโส
แมงกะโซกโอ้ไปเราไปเบิ่งวิวอยู่ร้านดังเนาะ
ไป
ไปพี่น้องสิเบื่อยืนพากอยู่นี่
ไอโตยเห็นไหมบ้านอ้ายเอิ้นหยังแมงอันนี้
<laughs> แมงกะบี้ติบ่
เอ้ยไม่แมงกะบี้คนละอย่างกัน
แม่นบ่
โดย
ไป
แมงกะสากซะนะ
ไอ้ลักกี้ลงลง
<laughs> แต่ว่าแมงกะโซกนี่บ่แม่นแน่นอนผมจะประมาณแมงกะบี้หรือว่าแมงกะสากนี่แหละ
แมง แมงกะสา
ไปไปไป
แมงกะสา
ไป
เนาะโอ้เพิ่นแบบว่าเอาแสงธรรมชาติเข้าเลยทุกคน
แจมเนาะ
แม่
ดีไซน์ได้ดีหลาย
ออกแบบโดยเฉพาะ
นี่ห้องน้ำก็สิเป็นห้องห้องน้ำรวมโอ้แต่ว่าทางเทิงนี่เป็นจุดเก็บน้ำเพิ่นเนาะห้องน้ำก็สิเป็นห้องน้ำรวมแบบนี้ทางในนี่ก็สิมีครบเลยมีโอจุดอาบน้ำมีส้วมเนาะทุกคนไว้ให้คอยบริการโอ้มีอันนี้ให้อีก
แก๊ส
นี่
แต่ว่าคือสิบ่มีแก๊ส <laughs>
แมนเพิ่นบ่ทันได้ตากนี่
เต่าแก๊สสุ
โอ
วิว้นี่จะเป็นวิวหลังบ้าน
ทางนี้ก็ราคาคือกันแม่นบ่
ราคาเดียวกัน
ปลาห้ามีวิวหน้าบ้านหลังบ้านอีก
อืม โอ้มักตัวนี้หลายกว่า
นี่วิวตัวนี้
โอ
วิวหลังบ้านนี่เราบ่ต้องลงไปเลยเรายืนเบิ่งอยู่นี่สบาย
้ เฮ้ยมักตัวนี้หลายกว่าเว้ย
นี่
ทางนี้แจม
วิวหลังบ้าน
เนาะงามเนาะ
แม่นให้พี่น้องเราเบิ่งวิวแหน่
ลูกเพิ่นบ่
แม่นลูกลูกชายเพิ่นสบายดีแน่ลูกไปยกมือขึ้นมาแน่
ตาแพงแท้ Hi What's your name?
เอ อ
Why you just your
เว้าเล่าแจ้งปานหยังบ่หาเว้าภาษา
name?
บ่ต้องเว้าข้อยบ่เข้าใจเนาะภาษาอังกฤษน่ะ
แม่นวิวหลังบ้านเป็นจั่งใดน้องเตย
สุดยอดเลยวิวจุดนี้ทุกคน
เหมือนนิมิตเลยใช่ไหม
แม่น
แม่น
สิ่งที่คิดกับความเป็นจริง
<laughs> แบบนี้
<laughs> แต่ว่างามอีหลีแบบนี้นี่มัก
บ่าวโตยหาผู้สาวมาปิกนิกแน่เด้อยินบ่
แม่นบ่
ไอตัวยิ้มมันจ้องอัน
ส่วนผู้สาวสองคนมาปิกนิก
บ่าว
จ้อง
บ่ได้บ่
โตยต้องหาผู้สาวคนหูใจมาปิกนิก
แน่
ชมบรรยากาศดื่มด่ำแบบความโรแมนติก
แม่น
อืมแต่
<laughs> ความโรแมนติกเด้อพี่น้องบ่แม่นความโรแมนติก
เกือบแล้วเนาะเกือบสิดีแล้ว
แม่นเกือบสิดีแล้ววันหนึงนี่มันมาสะดุดเนาะพี่น้องเนาะ
ละ อืม แม่นแล้วก็อันนั้นทุกคนอันนี้เฮือเอื้อยเพิ่นว่าเป็นเฮือที่ว่าไว้คอยบริการ
แม่น แม่นเพิ่น
นักท่องเที่ยวเพื่ออยากไปว่าอยากดื่มอยากอยากกินเพิ่นก็สามารถให้ไปนั่งอยู่เฮือได้
ว้า อยาก อยาก อยากลอง
ซื้อจังไดนี่ล่ะ
จังซี่นะแม่นเพิ่น
อืม ลองเฮือได้หวะบ่ได้ติ
อ่าเพิ่นสิเอาจักรใส่เพราะว่าตอนนี้เพิ่นประกอบบ่ทันแล้วเพิ่นลองว่ามันฮูได้บ่
อ๋อแต่ว่าเพิ่นเพิ่นอาจจะมีกิจกรรมแต่ว่าก็ต้องได้เสียค่าเพิ่นหน่อยนึงเนาะเพราะเพราะว่ามีน้ำมันมีอิหยังต่างๆอืม
แม่นอาจจะเสีย แม่น ประมาณนี้ไอ้แม็กสบายดีท่านผู้ชมแน่ลูก
สบายดีแน่
สบายดีสบายดีไอ้แม็กเพิ่นก็มีช่อง
โอ้ย
YouTube คือกันเด้อเพิ่นก็หลินคือกันได้
แม่น่ะ โอ้ยซื้อแม็กบ่
ซื้อไอ้แม็กไอ้แจ็คเด้พอไอ้แจ็คไปไสฮะเพิ่นขี้อายแน่เพิ่นเป็นลูก้สะไส้หลา
โอ
อาเจ้าปุ่นเป็นคนอายบ่จือบ่
แม่นบ่โอ้ขอโทษเพิ่นเป็นลูกไส้หลาของเจ้าของของแฮม
อ๋อ ลูกใส่ล่าเพิ่นบ่บ่ขี้อาย
แม่น หัวหน้าได้นี่หัวหน้าหัวหน้าเอื้อยตาดำได้นี่เพิ่นเป็นผู้จ่ายเงินให้เอื้อยอ่าแม่น
เออ หน้าไอตาดำ ตาแพงเนาะ
เป็นตาแพงแม่น
เพิ่นแลนยักยักยักเพิ่นแต่แลนมันจะแลนขึ้นมาหา
มีผู้สาวมาหลายบ่ลูกนะมีผู้สาวมาหลายบ่นี่
บ่มีเลยซะบ่ผู้สาว
บ่มีผู้สาวมาบ่
มีอยู่ติ
คันเอื่อยสิมาอันเดอยากให้มาอยู่บ่
<laughs>
เอ้าชี้เนาะ
เออสปีกเบิงน้องสายแวว
สปีกเบิ่งดู
สปีกเบิงใส่อันความหูไปศึกษามาลองกับ
เออ
จะดำ
เบาหน่อยโดย
พอจีนั่นกาบนนอกเลย
เออติงหลายดูจะอยากกิ่งซิบหอบจะกะกิ่งโลดนะ <laughs> ก็คือว่าเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศอยู่บอนเฮ็ดเวียกของตาดำก็จะประมาณนี้ ผู้ใดที่แบบว่าอยากมาพักผ่อนจังซี่นะต้องการบรรยากาศแบบธรรมชาติแล้วก็สงบก็มามาได้เนาะที่บ้านหัวปะขอหรือว่าโรงแรมและร้านอาหารหัวปะขอทางเมืองจำปาสักเด้อพี่น้องเด้อจะเป็นแบบหลายๆคนจะหูดี
อื ม
จะมีหินใหญ่ๆอยู่ทางเขาเนาะพี่น้องเนาะ
ห้องพักที่
เออ แม่น
ห้องพักที่ต้องการเป็นประมาณนี้ล่ะ
แม่น
ไปบ่บัดนี้
ไปเฮา
ไป
เก็บตก
พอแล้วบ่
พอละอ่ะ
ซำนี้ เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด
แม่น
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปเนาะซึ่งราคาก็สิเป็นประมาณนี้แหละแล้วก็อย่าลืมทุกคนเข้าไปกดติดตามช่อง
แม่น โดย แม่น
เนาะ
เวตาดำสาวลาวใต้แล้วก็
ใส่แวว
น้องสาย
สายแวว
สาวลาวใต้
แววสาวลาวใต้คือกัน
สาวลาวใต้เนาะ
แม่น
โดย
และขอบ
โอเค
อย่าลืมนะ
ขอบใจบ่าวโตยเด้อที่อันพาเอื้อยมาให้รีวิว
คันบ่มีไอ้โตยกับพวกเราบ่ได้มาเด้เนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs> อ้าวคือ
แม่น
อ่าขอบใจเพราะ
ว่าซั่น
อ้าวเนาะ
ว่าบ่ได้ค่อยมาเด้อยู่ทางบ่มี
บ่มีหมู่
อ
หมู่หั้นน
<laughs> บ่มีห
ืม
ะ
มู่เนาะ
เอาต้องขอขอบใจเอื้อยคือกันเนาะ
ขอบใจคือกันเนาะ
ขอบใจเด้
เอาขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสบายด
อ บ๊ายบายสบายดี
ี
รงอมมองเรียงเล่าอากาแฮมออรตายลาสกาตรเลย เด่นเปยอรยอเด่นคา สราแฮมรังลำดังแฮมเปลดองอุรเกเนอรตายเด่นเบอ สรเองบาสรเมือมลุน เบือนบือเปลวก้นน้ำอมมาปากมองมอนยีตายีจูปาล เดืองแฮมโอ้ยบาแตงแนว อำเกยลงก้นน้ำอมลาจูสางจูสามรอมบาเอแฮม อันตรเนมก้นโรคเหมือนตาย ฮรลอเติมจีครอสรลายจีกายดีแล้วแหมแก้วกุนกรา สัญญาอากีหากแม่น เสียงแคนโอจีครอกัน